สวัสดีครับผมเข้ามาหนึ่งคันนะครับผม Honda CBR สามร้อย อาร์ ใครหารถใช้งาน สามร้อยซีซี ออกรถศูนย์บาท ผ่อน สองพันแปดร้อย นิดนิดสามปี นะครับผมออกรถศูนย์บาทผ่อน สองพันแปดร้อย สองพันแปดร้อย นิดๆแค่ สาม ปีเท่านั้นได้ CBR สามร้อย อาร์ จดปี ยี่สิบ แข้งทองคศสิบแปด ไปใช้เลยนะครับผม ออกรถโคตรง่ายศูนย์บาทจบๆไปนะเราไปดูรอบคันกันไป สวัสดีครับผม Bike Nice shop นะฮะก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Bike Nice shop ด้วยนะครับเข้ามาอีกหนึ่งคันนะ ใครหารุ่นนี้อยู่นะครับผมคันนี้เนี่ยเป็น Honda CBR สามร้อย อาร์ จดปี สองพันยี่สิบ เลยนะจดปี สองพันยี่สิบ เลยคศสิบแปด แข้งทองนะครับผมแข้งทองสภาพต้องบอกว่าเดิมทั้งคัน มีตำหนิ มีตำหนิรถบ้านมือเดียวพรบภาษีครบเล่มพร้อมโอนภาษีปีหกเจ็ด ไปดูตำหนิไป พาพามาดูตำหนิกันเลยนี่ครับ ตำหนิเห็นไหมฮะ นี่นี่นะครับแค่นี้นะฮะใครซีเรียสผ่านก่อนได้เลยนะครับผม <laughs> ใครซีเรียสผ่านก่อนได้เลย คันนี้เนี่ยจดปี สองพันยี่สิบ ยางหน้ายางหลังยังเป็นยางเดิมจากโรงงานนะครับผม เราดูยางหน้ายางหลังนี่ยางเนี่ยยังเป็นยางเดิมที่ติดมาจากโรงงานนะ เจ้าของเดิมยังไม่เคยเปลี่ยนขนข้างๆนี้ยังอยู่นะครับน่าจะยังไม่เคยเข้าโค้งเลยนะ ข้างๆนี้เต็มแต่ข้างหน้า หมดแล้วนะครับใกล้หมดแล้ว ไม่ต้องห่วงนะ Bike Nice shop เปลี่ยนยางใหม่ให้หน้าหลังเลยนะครับผมยางนี้มันมันนานแล้วนะครับมันใช้ไม่ค่อยดีแล้ว Bike Nice shop เปลี่ยนยางใหม่ให้หน้าหลังมือหนึ่งเลยนะครับผมมาดูรอบคันมา สวยๆรถไม่ล้มไม่ชนไม่มีอุบัติเหตุหนักใดๆทั้งสิ้นอย่างที่ผมบอกนะฮะมีแค่ตรงนี้เนี่ย นี่ฮะประมาณนี้นะครับแค่ซีเรียสก็ผ่านก่อนได้นะ จานบงจานเบรกผ้าเบรกไม่ต้องพูดถึงฮะ เต็มนะครับแทบไม่สึกอะนะฮะไม่สึกเลยนะครับผ้าเบรกเต็มเต็มนะ ชุดสีก็โอเคสวยนะครับสวย มีรอยตามที่บอกเครื่องแข้งทองคันนี้คือแข้งทองแล้วท่อเดิมจากโรงงานนะคันนี้ท่อเดิมจากโรงงานนะครับผมชุดสีข้างหลังก็สวยๆเบาะสวยๆนะ สวยๆเลยนะท่อเดิมจากโรงงานท้ายเดิมจากโรงงานนะ ท้ายเดิมจากโรงงานจานเบรกหลังแทบไม่สึกเลยนะครับผ้าเบรกเต็มนะ ใช้ยาวๆนะครับผมอืมใช้ยาวๆเลยนะ ชุดสีฝั่งนี้ก็โอเคสวยนะครับผมสเตอร์ใสๆเลยนะครับ ใสมากนะครับโซ่นะเพิ่งเปลี่ยนมาได้ไม่นานใช้ยาวๆนะครับคือคันนี้เอาไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับใช้งานอย่างเดียวนะใช้งานอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรแล้วนะฮะ สวิงอาร์มสวยๆเครื่องฝั่งนี้ก็สวยๆ นะครับผมสวยๆเลยนะชุดสีฝั่งนี้ก็สวยเลยนะครับไม่มีรอยนะครับไม่มีรอยเลยมีรอยฝั่งนู้นอยู่ตามมดอยู่ สามสี่ จุดนะแค่นั้นนะ คันนี้เน้นเดิมจากโรงงานนะกระจกเดิมอะไรเดิมจากโรงงานนะโช้คสวยๆนะแม็กก็สวยๆนะครับผม อย่างที่บอกฮะ Bike Nice shop เป็นยางใหม่หน้าหลังให้สองเส้นเลยนะครับจะจบสดหรือจะ จัดไฟแนนซ์ได้หมดนะฮะคันนี้บอกก่อนเลยนะครับเงินสด แค่ หกหมื่นห้าพัน บาทแค่นั้นถูกมากนะ หกหมื่นห้าพัน บาทจัดไฟแนนซ์ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะแค่นั้นออกรถศูนย์บาทผ่อน สองพันแปดร้อย นิดๆสี่ปีเอ้ยทุยไม่ใช่สามปี ผ่อนแค่สามปีจบเลยนะครับอ่ะมีการลื่นนะครับการลอยถังของ Racing Power นะครับใส่มาด้วยประมาณนี้นะ นี่ก็เดิมๆนะครับผม เลขไมล์เท่าไหร่ คือเดิมทั้งคันเลขไมล์จะประมาณเท่าไหร่เรามาดู เลขไมล์ สามหมื่นสามพัน จดปีสองพันยี่สิบ สามหมื่นสามพัน ถือว่ารถใช้งานนะใช้งานแต่ว่า Honda ไม่ต้องห่วงฮะ รุ่นนี้เนี่ยนะครับ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี บี อาร์ สามร้อยเนี่ยมันขับได้เป็นแสนโลนะครับ <laughs> ขอให้ดูแลปกติมันขับได้เป็นแสนโลนี่ อึดถึกทนนี่ต้อง Honda นะสามร้อยนี่โคตรอึดนะครับ มามาฟังเสียงเครื่องมา อืม ไม่สามหมื่นโล เนียนกิฟ นะ เครื่องนี้ต้องบอกว่าเนียนกิฟระบบไฟระบบเครื่องทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อืม หายห่วงนะฮะ ระบบเครื่องระบบไฟทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาไปใช้งานอย่างเดียวพรบภาษีต่อให้หมดน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้เปลี่ยนให้ นะครับผม น้ำมันเติมให้อีกนะฮะ รถไปถึงหน้าบ้านใช้อย่างเดียว นะครับใช้งานอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรแล้วนะฮะ โอเคนะครับใครสนใจคันนี้โทรมาได้เลยนะครับผม ศูนย์ แปด สอง หก แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง หก แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หรือจะ add ไลน์ผมเบอร์นี้ก็ได้นะ add ไลน์ผมเบอร์นี้ใครหารุ่นนี้อยู่ เรามาดูที่ Bike Nice shop ใครรับตำหนิได้ ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง มีแค่นี้ นะ ใครรับตำหนิได้ <laughs> มาดูแต่สภาพรวมผมว่าสวยเลยนะจะสดหรือจะผ่อนราคายังไงมาคุยกันนะครับถ้าราคา หกหมื่นห้าพัน เนี่ย ผมเปลี่ยนยางหน้าหลังให้ฟรีเลยนะครับ ในมูลค่าประมาณ สามพัน บาทผมเปลี่ยนยางหน้าหลังเป็นยางมือหนึ่งให้เลยนะครับผมพร้อมใช้งานใครสนใจยังไง มาดูนะครับผมออกรถศูนย์บาทนะครับผมผ่อน สองพันแปดร้อย กว่าๆสามปีจบเลยออกรถศูนย์บาทผ่อน สองพันแปดร้อย กว่าๆสามปีจบเลยใครสนใจหารุ่นนี้อยู่ลองมาดูอึดถึกทนต้อง ซี บี อาร์ สามร้อย อาร์ อึดจริงนะขับเป็นแสนโลสบายๆนะครับผมโอเคคลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณครับ